เอาล่ะวันนี้ก็อยู่กับเกม เกมนี้ไม่มีผี ซึ่งเกมนี้สร้างโดยพี่ Techcast ก็หลายๆคนก็ได้รู้จักแหละ กูก็เลยถือโอกาสกูเลยมาเล่นเลย ก็ละครั้งหนึ่ง ประมาณเมื่อกี้ มีใครสักคนที่ต้องการเงินไปซื้อคอมใหม่ แต่เนื่องจากว่าเขามีเงินหนึ่งแสนบาท และเกือบจะได้ซื้อคอมแล้ว แต่ว่าจุดๆๆที่ทำงานมันอยู่ใกล้ไกลบ้าน แล้วไงต่อ เอาแล้วไงต่อดีกว่า เขาเลยหาที่พักราคาถูกที่ทำงาน และจะได้ออกทำงานสะดวก และจะได้ซื้อคอมใหม่ด้วยไวๆ แต่ดันเจอเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เฮ้ย อะไรอะ อู้ นี่สินะ เกมที่คนไทยเขาสร้างน่ะ เอ้ย รู้สึกเมาช้าไปหน่อย ขอ setting แป๊บนึง เออ ค่อย smooth ขึ้นมาหน่อยนะ เราไปด้านโน้นดิ เอ้า ห้ามไป อันนี้ก็ ห้ามไป ก็อย่างที่ตัวเกมมันบอกแหละก็เป็นพนักงานเงินเดือนที่ได้คอมอะไร เอ้ยสวัสดีป้า ทำอะไรอะป้า คุย สวัสดีจ้า ใช่คนที่ติดต่อหาห้องเช่าที่ราคาถูกๆ ใช่ไหม ใช่แล้วครับป้า โอ้ ดีๆ แถวนี้มันเงียบมากสงบมากเลย ไม่ค่อยมีคนผ่านมา เอาเป็นว่าลองไปดูในห้องก่อนละกัน ห้องของเธออยู่ชั้นบน ห้องห้องติดบันไดเลย อ่ะ มาเลยป้า ไปห้องพัก เดี๋ยวนี้ อือหือสมมติแล้วที่เป็นพี่ Techcast ห้องนี้ป่ะป้า ใช่แหละ เปิดเลย นี่ห้องเราสินะ ก็ได้อยู่แล้ว มึงยังไม่ดูห้องเลย มึงจะไอ้นี่เลย ไหนเราดูอะไรอื่นดิ question mark question mark โอ้ เปิดเลย เปิดเลย ไม่เปิด เป็นไงบ้าง ห้องโอเคไหม ทำไมห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง แถวนี้ปลอดภัยจริงๆเหรอ ขอ เช่าห้อง ไม่มีหน้าต่างล่ะ อ้อ พอดีว่าป้าปรับปรุงบ้าน มันเป็นธรรมดาของห้องเช่าน่ะ งบ งบป้าไม่พอ เลยยังไม่ได้ติดหน้าต่าง มันเป็นบ้านธรรมดานี่แหละ ใช่ใช่ ใช่ มันไม่ได้ประวัติอะไรดีหรอกนะจ๊ะ พูดอย่างนี้ไม่แน่นอน ปลอดภัยจริงเหรอป้า แน่นอน ป้าอยู่แถวนี้ตั้งนานไม่มีโจรอะไรแบบนี้เลย เออ จริงป้า ดูหน้าป้าดิ ขยี้เลย เช่าเลยป้ามา โอเคนะจ๊ะ ห้องนี้นะ ดีๆ แล้วเราจะไปไหนต่อล่ะ ผมไปทำงานแล้วก่อนนะป้า เออ เฮ้ย พี่วิน พี่วินมาจากไหน นี่มันพี่วินที่อยู่ในคลิปด้วยว่า โอ้โห หน้าพี่แม่ง คองเท่เลยอะไปตึก เอ็กซ์ วาย แซด ห่างจากนี่สองซอย โอ้ แถวนี้มีคนเช่าห้องแล้วเหรอเนี่ย พอดีเพิ่งมาย้ายมาวันนี้น่ะ อืม มีอะไรเหรอ อ่า ไม่มีอะไรอ่ะ อาจจะจำผิดซอย เอาเป็นว่าไปตึก เอ็กซ์ วาย แซด สอง สองซอยถัดไปใช่ไหม ไปเลย อยู่ต่อแล้วกัน ป้ายืนบล็อกทางอยู่ก็เกมก็บังคับให้เราไปตรงนู้นแหละแล้วคงไม่มีอะไรหรอก ไปเลย ไปเลย วันที่หนึ่งช่วงกลางคืน คุณได้ทำงานหนึ่งพันบาท เอ้ย ได้วันละพันเลยเออ แรงงานขั้นต่ำมันไอ้นี่เลย ไอ้นี่เลยนะ สามร้อยบาท ไหนเราไปห้องอื่นได้ละ โอ้เกมไม่ให้ไป ตรงนี้ให้ไปได้แน่นอน <laughs> มึง มึงไม่ได้เช่าห้องนี้ไหมเพื่อน <laughs> สมแล้วที่เป็นพี่ Techcast สินะ ประตูร็อกร็อกเลย ขึ้นเลย เอ้า นี่อะไรอ่ะเนี่ยไอ้นี่แหละ question mark question mark ก็เป็นโฟหรือมั้ง เข้าเลย อุ้ยเข้ามาแล้ว เชี่ย เชี่ยอะไร เสียงเคาะประตูมาจากหลังตู้ เพื่อนข้างห้องไม่เกรงใจเลยเหรอเนี่ย หรือว่าสงสัยจะฟิตจัดๆเลยใส่แรง <laughs> ผี ผีแน่ๆ พรุ่งนี้ห้องไปเตือนหน่อยเนี่ย ไปมั้ง ผีแน่ๆเลย เปิดได้ไหม ผมยุ่งยุ่งอะไรไม่ได้กับโน้ตบุ๊ก ซื้อของออนไลน์ โอ้โห ขายของจัดและดูตังค์ขาดอีกนิดเดียวก็ได้แล้ว ดู detail ไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย ดูราคาสิวะ <laughs> กวนตีน แล้วคือมึงจะนอนอย่างนี้เนี่ยนะทั้งแบบมีไอ้เหี้ยอะไรเคาะอะไรอยู่ไม่รู้ด้วยนะ อ๋ออย่าเคาะอยู่ ผีแน่เลย นอนวันที่สองช่วงกลางวันหยุดขอยังพี่ หยุดยัง หยุดแล้วล่ะซื้อของออนไลน์ อืมมึงซื้อไม่ได้ <laughs> มึงซื้อไม่ได้มึงกดเลย ราคานี้มึงเอื้อมไม่ถึงไหนเรากดดิ มึงโทษทีว่ามึงจนไป มึงซื้อไม่ได้ โอ้โห ออกนอกห้องเลย อ๋อ แล้วออกมาตอนแบบประมาณเที่ยงออกเช้า อ๋อ เข้าห้อง เฮ้ย ทำไมมีรูอ่ะ รูเยิบเลิฟอยู่ คุยเลย ว่าไงจ๊ะ หลับสบายไหม เออ กูจะตายไปว่าถ้ากูบอกแบบเพื่อนข้างห้องอะไรเงี้ย กูก็ตีเนียนเลยสบายมากป้าสบายมากครับสุดหล่อ ไปเลย เออลงมากูจะกลับมา กูไม่โดนเหี้ยอะไรนะ เป็นไงบ้างอยู่คืนแรก เอาจริงนะพี่ ผมเจอสิ่งเคาะทั้งคืนเลยอะเมื่อวันก่อนพี่ก็ว่าพี่ก็บอกอยู่ แต่พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าซอย มันมีบ้านเช่าผีสิงที่อยู่ไม่ได้เกินห้าวันคุณจะตายพอดีอะถ้าไปไปไม่ได้ก็อยากให้ย้ายออกไวเถอะ ไปวันนี้ไปไหนดีล่ะ คิดก่อน คิดก่อนถามป้า เราสบายไหมเจ๊พนม เออเพื่อนข้างห้องเสียงดังมากกับป้าช่วยคุยหน่อยดิฮะเธอพูดอะไรนะ ไม่มีคน บ้านเช่านี้มีแค่เธอคนเดียวนะ อืม เดี๋ยวนะป้า แสดงว่าห้องผมมีผีงั้นเหรอ เออคือเธอกลัวเอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวป้าไปเรียกหมอผีมาให้ แต่เงินป้าไม่พอมาสิ เงินเดือนป้าอีกสี่เดือนออกป้ายืมหน่อยได้ไหม หรือรอดีล่ะ จ่ายสามร้อยไม่เป็นไรผมรอได้สามร้อยเลย หลังจากนั้นคุณก็จ่ายเงินให้ป้า เพื่อทำพิธีกรรมไล่ไล่ผีทั้งหมดสามร้อยบาท อืมสามร้อยสินะ หลังจากนั้นก็ไม่เจอผีเข้าห้องอีกเลย ฉากจบ <laughs> จบแล้วเออจบแล้วเออห้องข้างแล้ว รอบนี้เราไปทำงานต่อดีกว่า ทำงานเลย ไม่ยุ่งแล้วป้า ผีเผลออะไรแล้วเธอน่ะ คุณได้ทำงานได้หนึ่งพันบาท แล้วทำไมปุ่มวิ่งวะเกมนี้ เอ้ย อะไรอะ อาหารแมวเวอร์บ้า เข้าห้องเลยเอ้ยเดี๋ยว อันนี้เป็นห้องน้ำ ใครมาร้องไห้วะ เฮ้ยรูรูเยอะเลิฟยูส่องเลยแต่ก็ผีโผล่พอดูนะเว้ยพวกมึง ห้องว่างชัดๆมีเสียงได้ไงวะ กูดูแจสกัมไหม เอ้าไม่มี jumpscare วะ ได้ไงไปเลยเอาจากห้อง อืม ปลาหายเว้ยปลาโดนผีแดกไปแล้วเหรอป้าไปพี่บินเห็นป้าเปล่าวันนี้ไปไหนดีล่ะ คิดก่อนคงมีอะไรแปลกๆล่ะ อู้ เสียงอะไรวะ ด้านบนเนี่ยชัดจัดอะแบบมึงจะงัดห้องกูเหรอเชี่ยมึงเจอดีแน่รอบเนี้ยวันเนี้ยตายเลย อุ้ย มี ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวก็มีมึงขอดูเว้ย ซื้อเลยโอ้โหได้โน้ตบุ๊กใหม่แล้วว้าว ในที่สุดคุณก็ซื้อ เอซุสสำเร็จแล้วคุณไปถึงคุยกับเจ้าของห้อง นอนเลยไม่คุยทั้งนั้นละนอนเลย ซื้อของออนไลน์ไม่มี ตังค์ในบัญชีละสิบบาทสุดยอดว่ะ เกมนี้ขายของเก่งจริงๆเซิร์ฟแล้วที่เป็นพี่เทคแคนเอาไว้ป้าเฮ้ยขออยู่ต่อป้า เฮ้ย ออกแล้วคุณได้บรรลุเป้าหมายในการซื้อของของคุณที่ต้องการแล้วแต่ความลึกลับของที่ที่พักนั้นยังไม่ควรถูกเปิดเผยแต่จะไปสนใจทำไมนะในเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้ว จะจบสองมันจะไม่มีอะไรจริงหรอวะ คือแบบเดี๋ยวไว้โมเลยอะ ไม่ซื้อ ใครมันพูดอะไรวะเฮ้ย เอ้า นั่นมันซิงในแมปดอเปล่า นอนเลย อยู่ห้าวันละตุยอ่ะ เดี๋ยวไว้โมคุณตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ้าวแล้วป้าบอกว่าทำพิธีกรรมไล่ผีเสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากห้องนี้อีกเลย ฉากจบสามวันที่สี่ช่วงกลางคืน รอบนี้แบบบอกให้ป้าไม่ต้องแบบรีบทำไล่คาถาที่จะเกิดอะไรขึ้น นะ กับห้องเลย ซอง แต่ก็เจอซิก ตาเดียวเลย คิวเท่เหรอ อะไรดอกมา ช่วยด้วยออก ไปไอ้ข้างหลัง ไหนข้างหลัง ตรงนี้ปะโอ้ตรงนี้ไปไม่ได้นะก็มีแค่ตรงเดียวแล้วล่ะตรงนี้เลยน้อง นำกระดาษวางไว้หน้าห้องโอ้กระดาษไอ้ยหมุนได้ด้วย วางเลยใช้สำหรับเขียนเพื่อการสื่อสาร อืมแล้วก็ส่องใช่ไหม ส่งข้อความผ่านรูเป็นผีต้องการอะไรดันตู้เป็นผีเหรอไม่อ๋อเพราะคนถูกจับแน่เลย อ๋อนี่ไงดันตู้เอ้ยถูกกำแพง คุณได้ช่วยทุบกำแพงห้อง หลังกำแพงคือห้องที่สกปรก และคุณได้พบหญิงสาวที่ร่างกายผอมแห้งผิวซีดเต็มไปด้วยรอยช้ำ คุณตัดสินใจออกจากที่พักนี้และโทรหาตำรวจทันที หลังจากนั้นป้าเจ้าของห้องพักก็ถูกจับในระหว่างที่ออกไปซื้อของกล่าวหากักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกาย หนึ่งในของที่ป้าซื้อมาพบยาเบื่อหนู ราคา สามร้อย บาท ปัจจุบันตำรวจยังไม่ทราบป้าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามเด็กสาวคนนั้นปลอดภัย จบ อ้าว เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สร้างที่แบบค่อนข้างดีเลยนะ ดีนะ แล้วก็ขายของเยอะไปหรือเปล่าก็หลังจากจบคลิปก็เจออันนี้มาหน่อยเลยไอ้น้อง
Give you up, never gonna let you down, never gonna run.